สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ2 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ2 บาทสีทอง2เหรียญ2 พ.ศ.นี่นะครับท่านมีราคาแตกต่างกันราวฟ้ากับดินทีเดียวนะครับท่านเพราะเหรียญหนึ่งติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายาก อีกเหรียญหนึ่งก็ติดเหมือนกันครับ แต่ราคาแตกต่างกันมากคือจำนวนการผลิตครับเยอะมากๆด้วยครับสำหรับอีกปีพศหนึ่ง สำหรับปีพศหนึ่งนะผลิตน้อยมากๆครับท่าน ความแตกต่างอยู่ตรงไหน พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านตามไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาดูเหรียญแรกเลยแล้วกันนะครับท่านนี่ครับเหรียญแรกเหรียญนี้นะครับท่านเป็นสีเงินนะสีทองนะครับเนี่ย สีเงินหาลำบากแล้วครับทุกวันนี้ใครแทบหาไม่เจอครับเจอจริงๆก็ปีเฉพาะปี49เท่านั้นแหละครับท่านปีอื่นนี่ยากมากเลยครับที่เจอครับนี่ครับ สีทองเหรียญนี้สวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่ครับผมชัดเจ๋วเดียวครับก็มีรอยบิดบุบรอยบี้นิดๆหน่อยๆครับไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นลักษณะของเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เก้าเหลี่ยมครับแบบ สองขอบนะครับพูดผิดครับเมื่อกี้นี้ครับรีบเกินไปครับท่าน เรามาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่านเอาช้าไม่ได้ครับเพราะว่า มี FC หลายท่านทีเดียวครับที่บอกว่าเลอะเทอะไปแล้วเอา เนื้อดีกว่าอย่าเอาน้ำมาปนเลยอะไรประมาณนี้นะครับท่านนี่มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ครับ ประเทศไทยพศ 2557ครับท่าน ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากอันดับที่1เลยนะครับนี่สำหรับปี 2557นี้นะครับท่านหายากจริงๆครับทุกวันนี้แทบจะหาไม่เจอแล้วครับจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 3,028,100 เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่าน 3,028,100 เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่านโอ้โหครับปี 2557 นี้นะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย ในระดับ UNC นะครับตอนนี้นะครับจาก60 บาทพุ่งขึ้นมาถึง100 บาทแล้วครับท่านเนี่ย UNC นะครับเนี่ยปี 2557 นี้นะครับ พุ่งขึ้นมาถึง100 บาทแล้วนะครับท่านผมเอาคู่มือเล่มใหม่มาแล้วครับผลิตสดๆร้อนๆเลยครับท่าน นี่ครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับตกอยู่ที่เหรียญละ40 ถึง 50 บาทเลยนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับ ส่วนเหรียญที่2คือเหรียญนี้ครับเนี่ยปีพศอะไรเอ่ยปีพศ 2558 ครับท่าน ก็ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากเหมือนกันครับท่านสำหรับปี 2558 นี้นะครับท่านอันดับที่6ครับท่านอันดับที่6ครับจำนวนการผลิตโอ้โห100 กว่าล้านเหรียญเลยครับ155 ล้านพอดีพอดีครับท่าน155 เหรียญนะครับ ไม่ธรรมดาครับเยอะมากที่สุดเลยครับ155 เหรียญเนี่ย ในระดับ UNC นะครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ15 บาทเท่านั้นเองครับท่าน เยอะมากครับ15 บาทเองนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ3 บาทถึง40 บาทเท่าถึง4 บาทเท่านั้นเองนะครับ